ส่วนผสมหลักๆนะครับที่ฟาร์มเฮา
ครับ
เกริ่นมาแต่เบื้องต้นนะครับเนาะตั้งแต่ต้นคลิปว่าเฮามีการผสมหัวอาหารเองนะครับก็ ตัวนี้จะเป็นข้าวโพดบดนะครับ จะเป็นข้าวโพดบดนะครับ
ครับ
ตัวนี้จะเป็นรำอ่อน นะครับ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นอาหารพื้นฐานที่อยู่ฟาร์มเฮาเนี่ยใส่เป็นประจำนะครับ เพื่อลดต้นทุนในการ
อืม
เกี่ยวหญ้าในการหยังเพราะว่าตัวนี้มันจะมีโปรตีนของมันอยู่แล้ว
ครับผม
นะครับ ส่วน พวกงัวทองงัวหยังเขาก็จะเสริมพวกนี้เข้าไปจากนี้จากตัวนี้เพิ่มเข้าไปอีกนะครับ
อืม ครับ
ครับผมก็เดี๋ยวให้เพิ่นพาผสมเบิ่งเนาะ
ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับผมอยู่ที่เสียมนฟาร์มครับอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับมื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องนะครับมาเบิ่งวิธีการเลี้ยงงัวต้นน้ำแบบยืนโล่งนะครับแบบยืนโล่งนี่คือเป็นแบบใดนะครับแล้วก็มีวิธีการเลี้ยงแบบใดนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวเราสิไปคุยกับ เสี่ยต้อมนำกันนะครับผู้เพิ่นดูแลเสี่ยมนฟาร์มครับไปกันเลยครับ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับขออนุญาตให้เสี่ยต้อมแนะนำตัวให้ครับพ่อแม่พี่น้องทั้งบ้านรู้จักไหมครับ
ครับผมหัวหน้าต้อมเสียมนฟาร์มครับผมหัวเรือครับ
ครับ หัวเรือนะครับพ่อแม่พี่น้องครับจริงๆแล้วเราก็มาหาเสี่ยต้อมหลายคลิปแล้วนะครับมื้อนี้นะครับก็พาพ่อแม่พี่น้องนะครับมาเบิ่งวิธีการเลี้ยงงัวต้นน้ำแบบยืนโล่งนะครับแบบยืนโล่งนี่เป็นแบบใดครับเสี่ยต้อมครับ
ครับผม แบบยืนโล่งก็คือเฮาจะ มีวิธีการจัดการในฟาร์มเฮาก็คืองัวจะอยู่ในคอกตลอด
ครับ
นะครับ แล้วก็เฮาจะแบ่งพื้นที่ให้เพิ่นบ่เครียดนะครับลดการเฮาไล่ทงลด
อืม
เวลาที่เราการจัดการในการเรียกคืนมาจังซี่นะครับคืออยู่นี่เพิ่นก็จะได้กินแล้วก็นอนนะครับแล้วก็บ่เครียดครับ
ครับ อืมครับบัดนี้ในการเลี้ยงแบบยืนโรงนี่ครับ หลายๆคนก็กังวลว่าสิได้ผลบ่สิดีบ่จั่งซี้นะครับ
ครับ ก็ มันก็แล้วแต่การบริหารจัดการของเราเนาะครับเนาะบางคนเพิ่นก็มุมมองก็คือว่าไร่ทุ่งเนี่ยคือเราต้องลดต้นทุนในการหาหญ้าหาอาหารมาให้เพิ่น
ครับผม ครับ
นะครับเพิ่นก็มันก็สบายไปอีกแบบแต่ว่าอยู่นี่ก็คือมันบ่มีเวลาคืองัวมัน ครึ่งร้อยนะครับเนาะ
ครับ
เราก็ต้องมีวิธีการจัดการโดยการขังไว้แล้วก็
อืม
เราเอาเขาเอิ้นว่าเอาโภชนาการมาใส่เพิ่น
ครับ
อยู่นี่จะยึดหลักแบบนี้ครับ
จะยืนหลักแบบนี้เนาะ
แม่นครับ
นะครับวิธีการเลี้ยงก็แตกต่างกันไป
แม่นครับบ่ต้องให้เพิ่นไปหากินเองแนวดีเราเอามาให้เพิ่นกินบ่ต้องไปหาเลาะกินทั่วทีปนะครับ
ครับ อืม ครับผมบัดนี้ผลการตอบรับเพิ่นเป็นสัตว์เพิ่นมีลูกให้ได้บ่ครับ
ตั้งแต่ต้นปี65มานี่
ครับ
ครับเพิ่งได้4ตัวครับ
โอ้บ่กำลังได้เดือนหนึ่งนะเนี่ย
ครึ่งเดือนเนี่ยครับได้ 4ตัวแล้วครับตัวแม่เบิดครับ
ครึ่งเดือน คลอดซี คลอดซีแล้ว
คลอด4แม่เลยครับ
นะครับก็มีวิธีการเลี้ยงแบบนี้ล่ะ
แม่นครับ
นะครับการเลี้ยงแบบยืนโล่งนะครับเดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับสอบถามนะครับถึงวิธีการให้อาหารนะครับอยู่นี่เพิ่นให้จั่งใดแหน่ครับผม
ครับก็อยู่นี่ หลักๆแล้วยามมื้อเช้าเราจะให้อาหารที่เอิ้นว่า TMR ก็ได้เนาะก็คือเราผสมเองนะครับผสมเองของเราก็เรามีร้านค้าที่
ครับผม อืม
จำหน่ายอยู่แล้วก็คือพวกห้ำอ่อนข้าวโพดบด
ครับ ครับ
รำรวมจังซี่นะครับ
ครับ
ก็สิเป็นอาหารพื้นของฟาร์มอยู่แล้ว
ครับ
นะครับเฉลี่ยแล้วก็ตกเช้าละถ้วยนะครับแล้วก็เราก็เสริมด้วยอาหารข้นที่ตอนนี้ของเราแบรนด์เราที่เราเลือกใช้ก็ นำเข้าของอาว่านี่ครับเป็น 21% สำหรับแม่พันธุ์โดยเฉพาะเลย
ครับ อืมครับ
ครับผม ตัวนี้ก็จะใส่เสริมถามว่าใส่ได้เพิ่นแห้งดีเลยครับแต่ว่าเราก็จะลดกระบวนการลดต้นทุนลงนะครับ
ครับผม
โดยการใส่พวกนี้เป็นพื้นฐานแล้วก็เอาตัวนั้นมาเสริมให้มันดีขึ้น
ครับตามครับผม
ครับก็นอกเหนือจากการที่เราให้อาหารข้นแล้วนะครับเราก็ จะมีพวกฟางพวกหญ้านี่ก็คือในส่วนของสัตว์เลี้ยงเรานี่มันขาดบ่ได้อยู่แล้วพวกนี้
ครับ
นะครับก็คือเราสิให้อาหารข้นเฉพาะช่วงเช้าแล้วก็เสริมด้วยช่วงแลงแค่นั้นช่วงระหว่างวันก็คือกินฟางนะครับกินฟางแห้งแล้วก็เพิ่นก็จะได้พักผ่อน
ครับ อืม ครับ
ก็ถ้าเพิ่นได้นอน อยู่กลางเว็นเพิ่นได้นอนเว็นมันก็สิอ้วนเด้ก็ถือคตินะครับถือคติใส่กับคนเลยนะครับ
อืม
แต่เราอยู่สุขสำบายเราก็มีความสุขมันก็สิ เวลาเพิ่นผลผลิตมันก็ตอบแทนคืนมาหาเราคือเก่าครับในการดูแลเพิ่น
ครับ
นะครับ
อันนี้คือ
ตอนบ่ายเราจั่งให้หญ้าจั่งซี้นะครับ
ครับ การสรุปมาการให้อาหารคนนะครับก็จะเป็นแค่เช้าแลงเนาะ
แม่นครับ
นะครับช่วงเวลาสายนะครับไปฮอดเวลาใกล้ค่ำนะครับก็จะเป็นให้ฟาง
ให้ฟางครับแล้วก็ช่วงแลงๆก็จะให้หญ้า
นะครับ
นะครับแต่ว่าเราก็บ่ได้ให้หลายเพราะว่าเราถือ
ครับ
ในคุยกันแล้วว่าการที่เราใช้รำอ่อนข้าวโพดบดแล้วก็พวกอาหารข้นเนี่ยก็ถือว่ามันได้ทดแทนหญ้าไปส่วนหนึ่งแล้วในหญ้าเนี่ยก็คือเอามาให้เพิ่นได้มีระบบการย่อย
อืม
ในร่างกายเพิ่นซื่อๆ
ครับผม
นะครับ ก็ลองศึกษาเบิ่งแล้วกันเนาะแต่ว่าถ้าบ่ให้กินเลยบ่ได้เดะครับ
ครับ
ต้องได้กินเดะ
อืมครับบัดนี้การให้อาหารพวกนี้นะครับมีผลหยังบ่กับระบบสืบพันธุ์เพิ่น
ครับ อาหารที่พวกนี้ก็คือเราหลีกเลี่ยงการใช้ยูเรียอยู่แล้ว
ครับ
เพราะว่ายืนหนึ่งของเราก็คือเราต้องการลูกงัวนะครับ
อืม
แม้นสิมีอาหารเสริมดีปานใดแต่ว่าถ้าเราใช้หัวอาหารที่มียูเรีย
ครับ
นะครับยูเรียนี่มันจะเหมาะกับการระเบิดโครงสร้างแต่ว่ามันจะไปทำลาย มีผลกับระบบมดลูกนะครับ
ครับ
คือว่าถ้าโซนแม่พันธุ์เราก็จะแยกชัดเจนเลยก็จะบ่ก็จะเนี่ยนะครับกับพวก 21% นี่ก็เพิ่นก็บ่ได้ใส่ยูเรียอยู่แล้วเพราะว่ามันจะมาเสริมพวกนี้อยู่แล้วนะครับส่วนพวกงัวขุนงัวสาวงัวรุ่นเราก็จะแบ่งโซนแล้วเราจะใส่อีกสูตรหนึ่งนะครับซึ่งเป็นแบรนด์เดียวกันที่เราเลือกใส่อยู่ตอนนี้
ครับผม อืม ครับผมครับเสี่ยต้อมครับ TMR อยู่นี่นะครับมีวิธีการเฮ็ดแบบใดนะครับ
อ๋ออยู่นี่เราก็ มันจะแบบเขาเอิ้นว่าหยังล่ะมันจะกึ่งสำเร็จรูปอยู่แล้วนะครับคือมันเป็น
ครับ
คือจังเนี่ยเดี๋ยวพาเฮ็ด สาธิตให้เบิ่งเลยก็ได้ครับครับก็นี่ก็คือส่วนผสมหลักๆนะครับที่ฟาร์มเรา
ครับ
เกริ่นมาแต่เบื้องต้นนะครับเนาะตั้งแต่ต้นคลิปว่าเรามีการผสมอาหารเองนะครับก็ ตัวนี้จะเป็นข้าวโพดบดนะครับ จะเป็นข้าวโพดบดนะครับ
ครับ
ตัวนี้จะเป็นรำอ่อน นะครับ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นอาหารพื้นฐานที่อยู่ฟาร์มเฮาเนี่ยใส่เป็นประจำนะครับเพื่อลดต้นทุนในการ
อืม
เกี่ยวหญ้าในการหยังเพราะว่าตัวนี้มันจะมีโปรตีนของมันอยู่แล้ว
ครับผม
นะครับ ส่วน พวกงัวทองงัวหยังเขาก็จะเสริมพวกนี้เข้าไปจากนี้จากตัวนี้เพิ่มเข้าไปอีกนะครับ
อืม ครับ
ครับผมก็เดี๋ยวให้เพิ่นพาผสมเบิ่งเนาะ
ครับ
เอาสำหรับงัว2ตัวก่อนเนาะ
มื้อนี้นะครับสีสาธิตนะครับให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งก็คืออัตราการผสมนี่เพิ่นว่าต้องว่า2โตนะครับพ่อแม่พี่น้องครับคันพ่อแม่พี่น้องมีหลายโตก็เพิ่มปริมาณเข้าไปอีก
ครับ แม่นครับก็เพิ่มเข้าไปอีก
นะครับแต่ว่ามื้อนี้นะครับเสี่ยต้อมนะครับเพิ่นสิสาธิตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับว่างัว2โตต่อโตเนี่ยให้กินส่ำใดนะครับอยู่นี่ครับ ครับเฮาใส่หยังแน่ครับเริ่มต้นเลย
มื้อนี้เฮาเอามา2อย่างนะครับ
ครับ
มีข้าวโพดบดครับเอาข้าวโพดบดใส่ถ้วยหนึ่ง
ครับ
ข้าวโพดบดถ้วยหนึ่งครับ
ข้าวโพดบดนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับอันนี้สำหรับงัว2ตัวนะครับมียักตัวก็ไปคูณเอา
สำหรับงัว อ๋ออันนี้สำหรับงัว 2ตัวนะครับ
ข้าวโพดบด ครับถ้วยหนึ่งห้ามอ่อนถ้วยหนึ่ง
รำอ่อนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับ ครับ
ถ้วยหนึ่งนะ
เนี่ยนะครับถ้าเข้าย่ามมือเสา ก็จะผสมให้มันเต็มนะครับแต่ว่าตัวนี้สาธิต
อืม
แล้วก็
ครับ
แค่นั้นครับคนให้เข้ากัน
อ๋อ
ถ้าย่ามมือเสาเขาก็ คนให้มันเข้ากันเลยให้เป็นเนื้อเดียวกันนะครับ
ครับ
เนื้อเดียวกันแล้ว
คันพ่อแม่พี่น้องหลายตัวก็ใส่หลายกว่านี้นะครับ
ก็คูณเข้าไปเลยครับ
คูณเข้าไปอัตราวังหันเนี่ยประมาณอย่างละโลเนาะ
แม่นครับประมาณโลนึงครับถ้า
ประมาณอย่างละกิโลนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอย่างกับประมาณตกตัวละครึ่งกิโลครับพ่อแม่พี่น้องครับ
แม่น
ต่อการให้กินแต่ละมื้อนะครับ
แม่นครับพอมันเข้ากันแล้วเนาะเวลาการอัตราการหายเฮาก็สิถ้วยหนึ่งประมาณนี้ครับ
อืม ครับ
มันก็ตกโลนึงคือเก่า
อ๋อ
พอผสมกันแล้วมันก็มาเป็นโลนึงคือเก่าเพราะมันจะได้2ตัว
ครับ ครับ
นะครับ
อัน
ลองเบิ่งว่ากินดีบ่เนาะ
กินดีบอนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอันนี้คือ
นะครับ
เพิ่นลอง
ครับ
เบิ่งนะครับ
แล้วตัวนี้ก็คือถ้าเทียบกับหญ้าก็สิได้ประมาณครึ่งซุปพุ่นละ
โอ้โห
คุณค่าทางอาหารอีหลี
อ๋อ
ในส่วนของฝั่งนี้เขาเป็นงวดท้องนะครับ
ครับ
เขาก็จะเสริมตัวนี้ครับ เสริมตัวนี้เข้าไปให้เพิ่น
อืม
ครับตัวละถ้วย
ตัวละถ้วยอีกนะครับ วาบีฟนะครับอยู่เสียมนฟาร์มเพิ่นเลือกใส่อยู่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับกินดีครับ
ตัวนี้30กิโลนะครับงวด 30ตัวกับตกมือละสอบ
อืม มือละสอบ
ครับ กระตกประมาณตัวละโล
ครับ
ก็สิประมาณนี้ล่ะยามแลงก็เฮาก็ค่อยเสริมอีกเครื่องถ้วยถ้วยนึงแล้วแต่ทุนทรัพย์ของแต่ละคน
อืม ครับ
นะครับถ้ามากินหลายดีบ่กินหลายก็ดีครับ
กินหลายก็ดีเนาะ
แม่นครับแต่มันเปลืองต้นทุนเฮาเนาะ
แต่มันเปลืองต้นทุนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับก็ให้กินพอสมควรเนาะ
ครับกินพอสมควรแล้วเฮาก็เสริมหญ้าเสริมฟาง
นะครับเพื่อ รักษาร่างกายครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่คือ งัวเลี้ยงแบบยืนโล่งนะครับของเซลมอนฟาร์มวิธีการให้อาหารนะครับก็จะมี HTMR เป็นของเจ้าของนะครับเป็นสูตรอยู่นี่เองนะครับคันพ่อแม่พี่น้องเพิ่นสนใจเพิ่นก็สามารถเอาไปเฮ็ดดัดแปลงได้
แม่นครับสามารถสอบถามเขามาได้ครับ
ครับเอาบัดนี้งัวไล่ทงไล่หยังให้กินแบบคือเฮานี่ได้บ่
ก็กินได้คือกันนะครับกินได้คือกันแต่ว่าคือการที่เขาจะเพิ่นจะมากินแบบนี้บางเทื่อเพิ่นอาจจะอิ่มมาแต่ข้างนอกแล้วจักเพิ่นไปกินหยังมาเนี่ย
ครับ อืม ครับ
คุณค่าทางอาหารจักได้บ่ได้แต่ว่าเพิ่นอิ่มเลยเด้
ครับ
มาเจอแบบนี้เพิ่นก็อาจจะอันนี้คือแนวคิดของฟาร์มเฮานะครับ
ครับ
อันนี้เพิ่นอยู่นี่ถึงเวลากินเพิ่นก็กินก็คือกินได้ของดีเลย
อืม ครับ
นะครับซึ่งเฮาก็มีวิธีการที่จะลดต้นทุนลง
ครับ
นะครับโดยหาแนวที่มันประหยัดเวลานะครับแล้วก็ประหยัดต้นทุนลง
ครับ อันนี้คือ วิธีการเลี้ยงงัวแบบยืนโล่งนะครับพ่อแม่พี่น้องครับแล้วก็ได้ผลดีนะครับงัวอยู่นี่ออกลูก
เอาลูกทุกปี
ทุกปีนะครับพ่อแม่พี่น้องครับก็เลยพาพี่พาน้องมาเบิ่งวิธีการเลี้ยงหลายๆคนมือใหม่
ครับ
นะครับก็เป็นกังวลในการเลี้ยงงัวเนาะบางคนอาจจะไม่มีเวลานะครับแต่ว่าคลิปนี้นะครับก็จะได้บอกได้นะครับว่างัวอยู่แต่คอกแต่หยังนะครับก็สามารถให้ลูกปีละลูกได้คือกันครับ ครับพ่อแม่พี่น้องครับตอนนี้นะครับก็มีอาจารย์แจ็คนะครับเพิ่นมาศึกษาดูงานกับเสี่ยมนฟาร์มนะครับเดี๋ยวเฮาสิไปสอบถามเพิ่นนำกันนะครับว่ามื้อนี้นะครับ หัวใจหลักๆเลยนี่เพิ่นมาเรื่องหยังแหน่ครับสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
ครับนี่คืออาจารย์แจ็ค
ครับ
นะครับแนะนำตัวนะครับ
ครับผมอาจารย์แจ็คนะครับอยู่สอนอยู่คณะนิติศาสตร์ราชภัฏอุบลเฮานี่นะครับ
ครับ
ครับก็คือมื้อนี้มากก็มาศึกษาดูงานแลกเปลี่ยนความรู้กันเพราะว่าตอนนี้จากเลี้ยงงัวสวยงามผมก็สิพัฒนาไปเลี้ยงงัวต้นน้ำนะครับไปเฮ็ดฟาร์มอยู่ที่สกลนครนำก็เลยมาศึกษาดูว่าการลดต้นทุนเป็นอย่างไร
ครับ อืม ครับ
นะครับแล้วก็การผลิตงัวให้ได้คุณภาพเป็นอย่างไร
ครับ
ครับคือแนวทางก็คือเขาจะผลิตงัวให้กับเกษตรกรในราคาเกษตรกรที่ว่าแผนที่เขาคุยกันนะครับประมาณนี้
อืม ครับ
ครับ
ครับผม
ก็เลยมื้อนี้มาศึกษาดูงานนำเพิ่น
ครับผม
นะครับว่างัวหลายๆแบบนี้เพิ่นมีวิธีการเลี้ยงแบบใด
ครับเพราะว่าเขาสำคัญที่สุดคือ อยากรู้ว่าแนวทางการลดต้นทุนของเขาเนี่ยเขาลดต้นทุนอย่างไรโดยที่งัวมีสุขภาพแข็งแรงผมก็เลยมาศึกษาปกติเลี้ยงแต่งัวสวยงามนะครับมาเข้ากับให้กินหัวอาหารแบบเพียวๆหรือหญ้าเพียวๆเลยอย่างสี่ครับประมาณนี้ครับ
ครับ ครับอันนี้คือบัดนี้เสี่ยต้อมสิแนะนำเพิ่นจั่งใดมื้อนี้
ครับก็คือของอาจารย์แจ็คเนาะครับก็รู้จักกันมาโดนแหละแต่ว่าเพิ่นก็จะสายงัวสวยงามคือเพิ่นว่าแหล้วเนาะไปติดตามย้อนหลังเบิ่งได้ในเฟซในหยังเพิ่นเนาะแต่ว่าของอยู่นี่ก็คือพวกผมจะเน้นผลิตลูกงัวนะครับซึ่งตอนนี้เพิ่นกำลังจะหันมาผลิตลูกงัวก็เลยต้องมาคุยกันต้องมาแลกเปลี่ยนกันหลายเติบอยู่ครับ
ครับ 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 ครับ
นะครับผมก็ต้องศึกษาเรื่องงัวสวยงามกับเพิ่นนะครับเพิ่นก็ต้อง มาว่าพวกผมเฮ็ดมาจั่งใดคือได้งัวลูกงัวคือมาตลอดเลยจังซี่นะครับเพราะว่ามันเป็นหัวใจหลักเลยเด้ผลิตโคต้นน้ำคือต้องได้ลูกทุกปี
อืม ครับ
แม่นครับ
ผมเคยได้ปีละ2ลูกก็มีนะครับตัวเดียว
ครับ อ๋อ
ต้นปีกับปลายปี
ต้นปีปลายปีเลย
แม่นครับออกวันเด็กกับออกปลายเดือนธันวา
ครับ
ได้แม่เดียว
ในแม่เดียว
ครับผม
หลายๆคนก็จะรู้เคล็ดลับ
ครับก็เฮ็ดจั่งใดก็ได้ให้มันอย่าให้มันท้องว่างพอ4
ครับเคล็ดลับของเราเฮ็ดจั่งใดแหน่
เดือนแค่นั้นแหละครับเดี๋ยวมันก็คลอดเองครับ
ครับ
ครับมันก็จะได้
อืม ครับ
ครับ
บัดนี้อย่างฟาร์มเรานี่มีตัวซอยบ่มีเคล็ดลับอันนั้นอันนี้บ่
อ๋อก็นอกเหนือจากที่เราเติมพวกโภชนาการหลักๆเข้าไปแล้วนะครับอาหารเสริมสำคัญนะครับ
ครับ อืม
นี่เด้นี่แหละครับหัวใจหลักของเสี่ยมนฟาร์มครับอาจารย์แจ็คเพิ่นก็จะนำผลิตภัณฑ์ดีๆเข้ามาให้
อ๋อ อ๋อครับ
เดี๋ยวให้เพิ่นเว้าสู่ฟังก็ได้
ครับก็ที่ผมเอามาให้ก็คือตัวที่บำรุงระบบสืบพันธุ์โดยตรงก็คือพี่มิกนะครับเนาะ
ครับ
จริงๆเขากินยี่ห้อไหนก็ได้ครับเพราะว่าพี่มิกเนี่ยมันก็มี วิตามินคือ AD3D ที่ตรงตอบโจทย์ในเรื่องระบบสืบพันธุ์ด้วยแล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็มีแร่ธาตุพวกแมกนีเซียมแคลเซียมฟอสฟอรัสในเรื่องเกี่ยวกับโครงสร้างงัว
ครับ
อันนี้คือ วิตามินแร่ธาตุที่เขางัวเขาขาดบ่ได้เลย
ครับ
ครับประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่คือตัวซอย
ครับ
แม่นตั้งแต่
ครับ
นะครับ
รู้จักมาก็ใส่มาตลอดเลยครับบ่ผิดหวัง
ครับ
ครับ
บ่ผิดหวังแน่นอนครับ
ครับ
ครับอันนี้คือตัวซอยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับในการเรื่องระบบสืบพันธุ์นะครับครับเสี่ยต้อมครับเสี่ยต้อมมองอนาคตการเลี้ยงงัวของฟาร์มเฮาไว้จังไดครับ
พ่อแม่พี่น้องครับ
อ๋อที่ของเสี่ยมนฟาร์มนะครับก็ตั้งแต่แรกๆเลยก็คือตั้งใจจะเป็นฟาร์มที่ผลิตลูกงัว
ครับ
นะครับคือโคต้นน้ำอยู่แล้วนะครับ
ครับ
โดยการไปพร้อมๆกันกับการพัฒนานะครับตอนนี้เราก็กำลังเฮ็ดเป็นงัวเอฟงัวหยังอยู่ครับ
อื ม ครับ
ครับก็มีหลายตัวแหละเพื่อหยังเพื่อสิพัฒนาจากงัวบ้านๆเฮาให้มีสร้างมูลค่าสร้างโปรไฟล์ให้เพิ่นนะครับ
ครับ
ให้เพิ่นมีมูลค่าขึ้นแล้วก็ เกษตรกรสามารถจับต้องได้ราคาบ่สูงครับคือราคา
อืม
บ้านเฮานี่ล่ะแต่ว่าสิเป็นงัวที่
มีคุณภาพกว่าเก่า
มีคุณภาพกว่าเก่านะครับมีที่ไปที่มาให้นะครับมีใบรับรองการันตีให้จากเสี่ยมนฟาร์มนี่
ครับโอ้ ครับ
บ่ผิดหวังครับ
โอ้สุดยอดนะครับพ่อแม่พี่น้องครับคือจุดมุ่งหมายก็คือสร้างงัวที่มีคุณภาพสู่พี่สู่น้องครับสุดท้ายแล้วนะครับอยากให้เสี่ยต้อมฝากหยังถึงพ่อแม่พี่น้องนะครับผู้เพิ่น
ครับ แม่นนะครับ
กำลังมีความสนใจในการเลี้ยงงัวหรือว่ามีแนวคิดสิเลี้ยงงัวต้นน้ำแบบยืนโรงแบบนี้ครับ
ครับผมก็ลองศึกษาเบิ่งแล้วกันนะครับก็คือการเลี้ยงงัวเนี่ยถ้าเราเฮ็ดให้มันยากมันก็ยากนะครับถ้าเฮ็ดให้มันง่ายมันก็ง่ายนะครับ
ครับ ครับ
ส่วนกระบวนการการจัดการในฟาร์มเราก็ พยายามศึกษาลองผิดลองถูกมาหลายครับแต่ว่าตอนนี้เราก็มาจบอยู่กับ ที่กล่าวมาตลอดในต้นคลิปนะครับ
ครับ
ครับก็สิอยู่ประมาณนี้นะครับอนาคตก็ อยากเป็น ต้นแบบของการผลิตโคต้นน้ำนะครับถ้าผู้ใดต้องการศึกษาหรือว่ามีปัญหาก็ทักเข้ามาถามติดต่อเข้ามาถามให้คำปรึกษาได้ครับฟรีนะครับ
ครับ อืม
<laughs>
ครับ
บ่มีค่าใช้จ่ายนะครับโทรมาถามเลย
ครับ ก็ยินดีเนาะ
ยินดีครับยินดี
ยินดีให้คำปรึกษากับพี่กับน้องนะครับผู้คนมีความสนใจการเลี้ยงงัวนะครับเดี๋ยวสอบถามอาจารย์แจ็ค ครับอาจารย์ครับมื้อนี้ได้หยังแน่ครับมื้อนี้ครับ
สิ่งแรกก็คือ
ที่มาศึกษาดูงานมื้อนี้
ผมได้สูตรอาหาร
ครับ
ที่เราต้องกลับไปลดต้นทุนของผม นะครับสำคัญที่สุดคือเลี้ยงทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมีกำไรนะครับใน
อืม ครับ
ตรงๆเลยต้องมีกำไร
ครับ
นะครับแล้วก็งัวเราต้องมีสุขภาพแข็งแรงก็ได้สูตรอาหาร TMR
ครับ
นะครับก็ได้ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับว่าตัวนี้ผสมตัวนี้ นี่คือแหล่งพลังงานโปรตีนวิตามินแร่ธาตุสุดท้ายแล้วงัวเรากินแล้วมันแข็งแรงสมบูรณ์
ครับ
มีลูก
อืม
หัวปีท้ายปี
ครับอันนี้คือสิ่งที่ได้ไปมื้อนี้
ครับผม
นะครับแล้วก็สิได้ไปปรับใส่กับฟาร์มเจ้าของ
แมนครับ
ครับอันแนะนำที่อยู่ฟาร์มให้พ่อแม่พี่น้องแหน่เพื่อเพิ่นสนใจอยากไปเยี่ยมไปชม
ครับตอนนี้นะครับฟาร์มหลักๆผมจะอยู่ที่อำนาจเจริญก็คือภูมิพัฒน์ฟาร์มนะครับอยู่หลังเรือนจำอำนาจเจริญแล้วก็ตอนนี้ครับกำลังไปเฮ็ดงัวต้นน้ำอยู่ที่สกลนครอำเภอวานอนนะครับ
ครับ ครับ
ตอนนี้ก็มีประมาณอยู่50กว่าแม่นะครับสำหรับแม่พันธุ์
อืม ครับ
นะครับ50กว่าแม่ครับ
ครับ อันนี้ฝากเบอร์ให้พี่ให้น้องนะครับ
ครับเบอร์ผมนะครับ0652377165ครับอาจารย์แจ็คครับยินดีรับใช้พ่อแม่พี่น้องทุกคนครับ
ครับ ครับอ่ะของเสี่ยมนฟาร์มเฮา
ครับของเสี่ยมนฟาร์มนะครับ062ครับ550 3434ครับเบอร์หัวหน้าต้อมโดยตรง
ครับ
นะครับขอถ้าอยากคุยยาวขอเวลาหลังเลิกงานแล้วกันเนาะ
เวลาหลังเลิกหลังราชการเนาะครับ
หลังราชการครับผมครับ
นะครับบอกพิกัดเพิ่นอีกนะครับ
เสี่ยมนฟาร์มอยู่บ้านหนองจอกครับตำบลหัวเรือครับอำเภอเมืองจังหวัดอุบลทางออกมาม่วง30 15กิโลครับ
ครับผมนะครับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณเสี่ยต้อมนะครับเสี่ยมนฟาร์มแล้วก็อาจารย์แจ็คภูมิพัฒน์ฟาร์มนะครับที่เพิ่นอนุญาตให้ผมมาเยี่ยมมาชมฟาร์มเพิ่นนะครับแล้วก็ได้เคล็ดลับการเลี้ยงงัวแบบยืนโรงนะครับให้อาหารจังใดนะครับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ ครับพ่อแม่พี่น้องครับจากที่ได้คุยกับเสี่ยต้อมนะครับเพิ่นก็ให้คำแนะนำสำหรับพี่น้องนะครับผู้เพิ่นมีความสนใจนะครับในการเลี้ยงวัวแบบยืนโรงนะครับ การเลี้ยงวัวแบบยืนโรงนะครับก็จะ ใช้เวลาในการเลี้ยงวัวค่อนข้างน้อยนะครับเหมาะสำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยนะครับเวลาน้อยนะครับแล้วก็มีการนำเอาอาหารต่างๆนะครับมาเป็นโภชนาการนะครับเติมเต็มนะครับให้งัวมีสุขภาพที่ดีนะครับและการได้ผลผลิตตามที่ต้องการ มื้อนี้นะครับพี่น้องมีความสนใจนะครับอยากไปศึกษาดูงานนะครับอยากมาเยี่ยมมาชมก็สามารถมาได้นะครับตาม ที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ที่เพิ่นให้ไว้นะครับมื้อนี้นะครับผมบ่าวรุทธ สีเกดนะครับขอจบคลิปแล้วก็ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ